ต้องบอกเลยนะว่าคฤหาสน์ร้อยล้านจริงๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้คือร้านของเขานะนี่ฮะดูนี่ทางเข้ายังขนาดนี้ครับ ดูรถแต่ละคันนะฮะงั้นเดี๋ยววันนี้มีเมนูอะไรเด็ดๆจัดออกมาให้หมดเลยพี่
ได้นะกินหมดปะเนี่ย
ไม่ไม่แน่ใจเลยครับ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ต้องดูก่อนต้อง
ข้าวต้มแห้งตะวิงกิ้งนะครับแค่ชื่อผมก็ถูกใจแล้วนะ อร่อยกลมกล่อมมาก กุ้งคือตัวใหญ่มาก หอมกระทะมากแล้วไม่แฉะเลยแล้วคือราคาไม่ได้แพงครับแบบคือให้ค่อนข้างเยอะเลยนะเขาบอกว่าเมนูเนี้ยไม่เหมือนใครมาลองกินกันมา ไก่ไปทอดมาก่อนด้วยเครื่องถูกครบเลยนะฮะเม็ดมะม่วงแปะก๊วยพริกแห้งหมูทอดคั่วพริกเกลือนะฮะ ปริมาณคือเยอะมากนะมา อันนี้ขนาดมาตั้งอยู่สองชั่วโมงนะ โคตรจะกรอบยำกุนเชียงผักกาดดองนะฮะ
มีแต่ปูแล้ว
มีแต่ปูเลยไม่มีอย่างอื่นเลย โหดีมากเหมือนไปกินกันเชียงปูจิ้มซีฟู้ดแต่ไม่เหมือนกินห้อยจ้อ
วันนี้เราจะมาถล่มข้าวต้มในคฤหาสน์ร้อยล้านนะครับ
ต้องบอกเลยนะว่าคฤหาสน์ร้อยล้านจริงๆนะครับเพราะว่าตรงนี้คือร้านของเขานะนี่ฮะดูนี่ทางเข้ายังขนาดนี้ครับดูรถแต่ละคันนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปดูหน้าตาข้าวต้มเรามาพูดคุยกับพี่นิวกันก่อนดีกว่าว่าเป็นไงบ้างเชฟนิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเป็นไงบ้างครับอยู่ดีๆทำไมถึงเปิดร้านข้าวต้มในคฤหาสน์อย่างนี้ครับ
คือผม ชอบอยู่บ้านด้วย
อ๋อชอบอยู่บ้านชอบทำอาหารอยู่บ้าน
ชอบทำอาหารนะ แล้วข้างหลังมันว่างมันมีพื้นที่อยู่
อืม
อ๋อ
ก็เลยเปิดไว้
อ๋อพี่เป็นคนคิดที่จะเปิดเลย
ใช่ใช่
อ๋อก็เลยชื่อว่าข้าวต้มแห้งคุณนิว
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเดินดูในบ้านไหมว่าจะอลังการขนาดไหน
เออเดินเข้าไปคุยไปเลยเลยพี่
อ่า
โอเค
จนถึงร้านเลยร้านอยู่ข้างในสุดเลย
มาครับนี่ดูรถแต่ละคัน
ใช่
ใช่ไหมครับ
อันนี้รถพี่ป่ะเนี่ยพี่
ฮะ
นายวันวันนะฮะทะเบียนก็วัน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 นะฮะ
ทะเบียน อืม <laughs>
เอ้ยอันนี้คันนี้
เว้ย คันนี้
คันนี้ อา สามห้า อันนี้ก็ของพี่ใช่ไหมครับ
ของพี่บ้านของพี่สาวพี่ชาย
อ๋อ
อ๋อแล้วขายดีป่ะพี่ที่เปิดขายมา
ก็เรื่อยๆครับนี่รถผมครับ
แล้วผมอ๋อ ของแท้
รถลูกค้านี่รถผม
<laughs>
แล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรมาครับก่อนหน้าที่จะมาเป็น
ไม่มีงานทำครับก็เลยมาเปิดร้านอาหาร
อ๋อแล้วเรียนเชฟมาป่ะฮะ
เป็นเชฟไปเรียนเชฟมาจากไหน
คือผมมาอยู่ออสเตรเลียผมไปล้างจานแหละ แล้วเสร็จแล้วผมก็ไปเจอรุ่นพี่ที่คริสเตียน
อ๋อ
ครับ
เขาก็เลยสอนผมทำอาหาร
โอ้อันนี้เด็กเป็นเด็กกรุงเทพคริสเตียน
แล้วก็ ใช่ใช่
อืม
เฮ้ยเด็กโรงเรียนนี้จริงๆแต่ละคนเอาเรื่องนะที่ผมรู้จักมา
<laughs>
<laughs> ไม่ค่อยธรรมดาเท่าไหร่นะเด็กคริสเตียนอะเลยฮะ
ใช่ โรงเรียนนี้เรียนเก่งเอาเรื่องคือเรียนเก่ง
อ๋อใช่ไม่ใช่
เกเรครับเกเรครับ
เกเรครับเก งั้นเดี๋ยววันนี้มีเมนูอะไรเด็ดๆจัดออกมาให้หมดเลยพี่
ได้ได้เลย
ขอสักสิบเมนูสิบเอ็ดเมนูแล้ว
ได้ได้
ขอสักสองชุดนะพี่เปลี่ยนเมนูสองชุด
ได้อันนี้กินหมดปะเนี่ย
ไม่ไม่แน่ใจเลยครับ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ต้องดูก่อนต้องดูขนาดจานก่อน
โอเคได้ครับผมมากครับ
ได้ครับครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ลุยครับ โอ้ เนื่องจากอาหารที่เราสั่งมาเยอะมากนะครับเขาก็เลยเปิดห้องพิเศษให้เรานะฮะนี่ดูทะลงก่อน นี่ฮะโป้งนะวันนี้จะไม่มีโป้งในคลิปตอนกินนะเพราะแยกไปถ่าย TikTok
คนละสิบเอ็ดอย่างฮะ
ไหวไหม
วันสบายผมอะถามคุณเดียวไหวเปล่า
เฮ้ย
เขาอะไม่รับพันธมิตรด้วย
รอไปดูดีกว่าว่าจะไหวไหมมาฮะ
ไหวปะล่ะสู
ไหวสิวะ ได้มาแล้วนะครับอาหารของร้านข้าวต้มแห้งคุณนิวนะครับเรียกว่ากินในคฤหาสน์เลยแต่ละเมนูคือน่ากินมากแต่เริ่มต้นที่ signature ของเขาก่อนเลยแล้วข้าวต้มแห้งตวิงกิ้งนะครับแค่ชื่อผมก็ถูกใจแล้วนะเมนูนี้นะครับก่อนกินเขาบอกต้องคลุกก่อนนะเพราะว่าซอสจะอยู่ตรงกลางคือรวมทุกอย่างไว้ในชามเดียวจริงๆนะก็จะมีกุ้งมีปลาเก๋ามีปลาหมึกมีแมงกะพรุนนะฮะส่วนหมูจะมีกระดูกหมูหมูสับทอดแล้วก็บะเต็งนะฮะเขาบอกไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเพิ่มก็ได้นะ อร่อยกลมกล่อมมาก เค็มเค็มนัวนัว อันนี้เต้าเจี้ยวเขา เอานี่ อืม เต้าเจี้ยวเขาไม่เค็มเกินไปด้วยหอมหอมนัวนัว เครื่องคือเยอะกว่าข้าว กุ้งคือตัวใหญ่มาก ยิ่งคำที่กินแล้วโดนกากหมูนะคือแบบอร่อยมาก ทำไมชามเดียวก็อิ่มแล้วเนี่ย โคตรดีต้องบอกเลยนะว่าชามนี้คุ้มค่าจริงนะเครื่องทะเลตีอย่างเครื่องหมูตีอย่างนะสำหรับใครที่ชอบตัววิงกิ้งนะครับชามนี้ผมแนะนำเลย ต่อมาครับเป็นผัดวุ้นเส้นรวมมิตรนะฮะเขาจะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ หอมกระทะมากแล้วไม่แฉะเลย กลิ่นเกรียมของกระทะแล้วรสชาติคือปรุงมากลมกล่อมอยู่แล้ว หืม ลักษณะเส้นวุ้นเส้นของเขาอ่ะจะเป็นเส้นเล็กไม่แฉะ ตัวนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาจะค่อนข้างเผ็ดแต่จะมีเปรี้ยวกับหวานมาตัดรส เมนูนี้ครับผัดถั่วแขกหมูสับนะฮะ มา กรอบหวานมาก ลูกนี่กับหมูสับคือเข้ากันมากเชฟงอนอยู่นะเขาบอกว่าต้องกินหมูสับพร้อมถั่วแขกเพราะถั่วแขกจะหวานหวานมันๆส่วนหมูสับมันจะเค็มมันจะตัดกันลูกค้ากินถั่วแขกหมดแล้วบอกเหลือแต่หมูสับเราไม่กินบอกเค็มไป <laughs> เมนูนี้คือเข้ากับข้าวต้มมาก แล้วคือราคาไม่ได้แพงครับแบบจานเนี้ย ร้อยหกสิบคือให้ค่อนข้างเยอะเลยนะ ต่อมานะครับไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะฮะ เขาบอกว่าเมนูเนี้ยไม่เหมือนใครมาลองกินกันมา ไก่ไปทอดมาก่อนด้วย เครื่องถูกครบเลยนะฮะเม็ดมะม่วงแปะก๊วยพริกแห้ง บางทีนี่ติดหนังอ่ะเหมือนได้กินทั้งหนังไก่ทอดแล้วก็เนื้อไก่ทอดไปด้วย อืม ผมบอกเลยเคี้ยวจนเมื่อยยังไม่หมดอ่ะ หมดสามนะครับ มาปลาเก๋าผัดขึ้นช่ายนะสามร้อยบาทนะ พี่เขาบอกว่ามีลูกค้าเคยมาแล้วบอกแพงเลยจะทำปลาหางนกยูงให้ เนื้อปลาเก๋านะฮะปลาเก๋าแพงเราให้เยอะขนาดนี้สามร้อยบาทผมถือว่าไม่แพงละคือเหมือนเรามานั่งเหลาในราคาที่จับต้องได้เดี๋ยวกินกันอิ่มทุกคน โหให้เนื้อปลามาขนาดนี้ผมบอกเลยไม่แพงหรอก ผมเคยไปร้านหนึ่งแล้วมันมีให้สั่งปลาเก๋าเป็นชิ้นเป็นปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วให้สั่งเป็นชิ้นกับเป็นตัว ตอนนั้นผมก็เลยสั่ง เป็นชิ้นเพราะว่าเป็นชิ้นมันสี่ร้อยห้าสิบเป็นตัวมันเก้าร้อยเนี่ยได้มาชิ้นประมาณเนี้ยประมาณอย่างเงี้ยสองชิ้น แล้วก็สี่ร้อยห้าสิบมองหน้ากันเลยลุงนี้กูสั่งเป็นตัวเนี่ย <laughs> ไม่เอาเลย แต่เก้าร้อยอ่ะตอนเนี้ยคือให้มาเยอะมากจริง หมูทอดคั่วพริกเกลือนะฮะ ปริมาณคือเยอะมากนะมา อันนี้ขนาดมาตั้งอยู่สองชั่วโมงนะ โคตรจะกรอบ อืมพริกกระเทียมฮะ ไอ้เหี้ยเผ็ด <laughs> ตอนนี้ไอ้ วันนี้เข้ากับข้าวต้มมาก เขาบอกว่าถ้ากินเป็นกับแกล้มก็ใส่ซีฟู้ดนิดนึงถ้ากินกับข้าวต้มก็กระเทียมงั้น ไป อืม อันนี้ก็เหมาะเป็นกับเป็นกับแกล้มเราจริงๆ กรอบๆเค็มๆมันๆแล้วถ้าใครอยากกินเผ็ดอย่างเงี้ยก็ตักพริกเข้าไปด้วยแต่ถ้าใครกินเผ็ดไม่ได้ ก็ไม่ต้องตักให้โดนพริกอันนี้คือแนะนำสั่งมากินได้ทั้งบ้าน อีกหนึ่งเมนูที่เชื่อว่าเป็นหลายโปรดของใครหลายๆคนเพราะว่าทั้งกุนเชียงแล้วผักดองเนี่ยเป็นของที่หลายๆคนชอบอยู่แล้วมายำกุนเชียงผักกาดดองนะฮะ น้ำยำหัวหอมมาก เป็นผักกาดดองเปรี้ยวที่น้ำยำมีความหอมอ่ะไม่เป็นแบบกลิ่นแบบเขาต้องดองดีด้วยน้ำน้ำดองมันถึงได้ออกมาหอมอย่างเงี้ย
อืมอร่อย
อืม แล้วดูเนื้อกุนเชียงเขาดิดูดิมันจะแบบไม่ได้มันมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยสีสวยกำลังดี ถ้าไม่ร้อนนะเมนูเนี้ยข้าวจะหมดเป็นหม้อแต่มันร้อนอยู่ ต่อมานะครับเป็นยำสามกรอบนะก็จะมีกระเพาะปลา มีกุ้งแห้ง มีเม็ดมะม่วง แล้วก็มีปลาหมึกนะฮะ มากระเพาะปลา ไม่บอกแยกไม่ออกเลยเนี่ยกับแคบหมูเฮ้ย ลองเครื่องครับเป็นมะม่วงกุ้งแห้งปลาหมึกนะฮะ รสชาติยำเขาโดดเด่นมากนะเห็ดหูหนูมาด้วยทำให้มันมีความเป็น feel แบบยำกระเพาะปลาแห้งอ่ะ มันเหมือนกินยำกระเพาะปลาผัดแห้ง แล้วกรอบด้วย ต่อมาเป็นจ้อปูนะฮะ โอ้โห
มีแต่ปูแล้ว
มีแต่ปูเลยไม่มีอย่างอื่นเลย โหดีมาก ซีฟู้ดเท่านั้น เหมือนไปกินกันเชียงปูจิ้มซีฟู้ดแต่ไม่เหมือนกินห้อยจ้อ คำโตๆอันนี้ไม่ต้องแหวกแล้วไป อันนี้เป็นเมนูต้มเกี่ยมบ๊วยหมูสับนะครับใส่เต้าหู้ไข่ด้วย อ๋อเมนูนึกถึงอาม่าอีกแล้ว เปรี้ยวหอมเปรี้ยวๆเค็มๆหอมๆไม่เค็มเกินไปคือเป็นหมูสับแบบเรียวหมูสับอะของแท้ อันนี้เป็นกับแกล้มก็น่าจะดี ก็ประมาณนี้นะครับร้านข้าวต้มแห้งคุณนิวนะฮะในคฤหาสน์หลายร้อยล้านนะถ้าใครบอกว่าแพงนะผมบอกเลยให้มาลองกินดูก่อนนะอาหารไม่แพงเลยมากันสองคนเนี้ยสั่งสองอย่างก็น่าจะอิ่มแล้วนะที่สำคัญนะครับรสชาติบรรยากาศวัตถุดิบนะครับคือดีมากๆคุณภาพจริงๆนะฮะเพราะว่าที่นี่นะคุณนิวนะครับจ่ายตลาดเองนะคัดสรรวัตถุดิบเองแล้วก็เช็ควัตถุดิบคุณภาพตลอดนะใครอยากลองกินของอร่อยอย่างนี้ก็ตามมาลองกันได้ครับร้านข้าวต้มแห้งคุณนิวนะฮะ